สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้า มื้อนี้จ้าจอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย แล้วก็นิเคอิ VIP เช้าบ่ายจ้าวันที่ 11 เดือน 3 2565 มาให้พี่ FC ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปวันที่ 10 จ้านิเคอิเช้าบ่ายแล้วก็ VIP เนาะจ้า เด่นเช้าจ้าจอยให้เด่น 76 รูดจ้าผลสรุปจ้ารอบเช้าบน 7 8 5 2 ตัวล่าง 3 2รูดไปเนาะจ้า เด่น 7รูด 7 นี่มาในหลักร้อยเนาะจ้า PPFC จ้าเด่น 7รูด 7เนาะจ้ารอบบ่ายจ้าจอยให้เด่น 09 รูดจ้าผลสรุปจ้ารอบบ่ายบน 0 4 0 4 0 มาตัวกลับ 04เนาะจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ารอบบ่ายจ้า เด่น 0รูด 0 มาจ้า 2 ตัวล่าง 87รูดไปเนาะจ้า VIP จ้า รอบเช้าเนาะจ้าบน 207 07 มา เด่น 7รูด 7เนาะจ้า PPFC จ้าจับขู่จอยจับขู่รูดไปเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเข่าเนาะจ้า07 VIP จ้า 2 ตัวล่าง 49รูดไปเนาะจ้ารอบบ่ายจ้ารอบบ่ายบน 713 13รูดไปเนาะจ้า 2 ตัวล่างรอบบ่าย 97 97 จอยจับขู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเด่น9รูด9มาเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งเข่าตรงๆเนาะจ้า97รอบบ่ายจ้า VIP ขอแสดงความยินดีกับ PPFC ติดตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายเนาะจ้ารอบบ่ายมา 40เนาะจ้าเข้าตัวกลับ 04 จ้าเด่น0รูด0มาเนาะจ้าสำหรับ VIP เนาะจ้าสายรูดสายวิ่งห้าวเข่าเศร้าแล้วก็บ่ายเนาะจ้ารอบบ่ายเขา97ตรงๆเนาะจ้าสำหรับ VIP รอบเช้าจ้า07เนาะจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ PPFC จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่ 11 เดือน 3 2565 นิเคอิเช้าบ่ายเด่นเช้าจ้าเด่นเช้าวันนี้จอยให้เด่น 4 3 รูดจ้า 4 2 4 3 4 7 4 8 3มี 30 35 37 38เด่นบ่ายมี 8 7 รูดจ้า อย่าลืมวิ่งรูดเด้อจ้า PPFC จ้า 80 82 84 86 7มี70 73 74 75ตัวเน้นจ้า43 53 35เนาะจ้า43 35จ้า82 70อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ PPFC จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามากบางวันก็อาจจะเข้าน้อยนะคะเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าสุดท้ายจ้าขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราสู่จอยฟังได้เนาะจ้าจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า